สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 ครับทุกท่านครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าประเทศไทยนะครับอยู่ในช่วงของ รอยต่อสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นท่านใดนะครับหรือพรรคการเมืองใดนะครับที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศมาเป็นรัฐบาลนะครับ ข่าวสารนะครับที่เกี่ยวข้องกับมาตรการแห่งรัฐนั้นนะครับ ผมมีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งว่าจะมีสวัสดิการที่นะครับไม่ว่าอย่างไร ไม่ว่ารัฐบาลนะครับจะมาจากพรรคการเมืองไหนนะครับ การให้สิทธิสวัสดิการดังต่อไปนี้นะครับ จะไม่ถูกกระทบนะครับ ความหมายก็คือว่าจะไม่มีการยกเลิกนะครับ จะไม่มีการตัดเงินนะครับ จะมีก็แต่อาจจะเพิ่มวงเงินด้วยซ้ำไปนะครับ สวัสดิการที่ว่านั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือสวัสดิการที่ช่วยเหลือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเปราะบาง ซึ่งนับวันก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับในสัดส่วนของประชากรนะครับ กลุ่มแรกก็คือสำหรับผู้สูงอายุ ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ จะไม่มีนะครับรัฐบาลไหนนะครับมายกเลิกเบี้ยผู้สูงอายุอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการปรับเพิ่มเท่านั้นนะครับ ไม่มีตัดไม่มีลดอย่างแน่นอนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้พิการครับ ก็จะเช่นเดียวกันครับเหตุผลเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเปราะบาง และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของเด็กแรกเกิดนะครับ ที่เป็นความจำเป็นของรัฐบาลที่จะต้องจัดให้มีสวัสดิการให้เพียงพอนะครับ ให้กับผู้ที่เป็นเด็กแรกเกิดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานนะครับ สรุปง่ายๆคือว่า เงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะขึ้นมาเป็นรัฐบาล ไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็ตามนะครับ จะอยู่ในหลักการนี้นะครับ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มผู้พิการนะครับ กลุ่มที่มีการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั้นสบายใจได้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นได้อย่างเดียวก็คือปรับเพิ่มนะครับ ฉะนั้นจะมีเพียงได้รับเท่าเดิมหรือปรับเพิ่มเท่านั้นนะครับ นี่คือสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับเราเรียกว่ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเราก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ กลุ่มนี้ครับจะว่าไปแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีการยกเลิกได้ง่าย ๆ เช่นเดียวกัน หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเงินที่จ่ายให้กับกลุ่มผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับ ที่มีการลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นรอบเก่าหรือรอบใหม่ก็ตาม อยู่ภายใต้พรบประชารัฐสวัสดิการนะครับ เป็นกฎหมายนะครับ ฉะนั้นการจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะครับ เกี่ยวกับการให้สิทธิสวัสดิการในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ก็จะต้องมีการนำกฎหมายเสนอเข้าสภา มีการอภิปราย มีขั้นตอนนะครับทางกฎหมายอีกเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมีการยกเลิกกันได้ง่ายๆ เพราะว่าเป็นพรบไปแล้วนั่นเอง ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับในขณะที่ทุกท่านกำลังติดตามข่าวสารการเมืองนะครับ ว่า ฝากฝั่งของนะครับพรรคการเมืองใดนะครับจะได้จัดตั้งรัฐบาลใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเราติดตามได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนั้นเราต้องทำความเข้าใจตรงกันนะครับว่าสิทธิพื้นฐานนะครับของกลุ่มเปราะบางนะครับแล้วก็กลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั้นเป็นหลักประกันนะครับของทุกๆประเทศนะครับที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีการตัดเงินรายการใดมีอย่างเดียวก็คือจะปรับเพิ่มเท่านั้นเองนะครับนี่คือข้อสรุปที่นำมาฝากแจ้งในวันนี้นะครับเพื่อให้ทุกๆท่านนะครับจะได้ไม่ต้องหลงกับข่าวที่มีการ ทำให้เข้าใจผิดนะครับว่าจะมีการตัดเงินอะไรออกไปนะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นจะมีในเชิงของการเพิ่มวงเงินเท่านั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเพิ่มกันได้ทันทีนะครับการจะเพิ่มเบี้ยสวัสดิการต่างๆอย่างน้อยที่สุดต้องรอปีหน้าปี 2567 นะครับฉะนั้นอีกมุมหนึ่งนะครับข่าวสารที่มีคนทำคลิปวิดีโอแล้วก็หลอกให้เรากดไปดูนั้นก็มักจะหลอกว่ามีการปรับเพิ่มแล้ว อนุมัติยอดเงินพิเศษแล้วให้รีบเข้าไปดูด่วนเหล่านี้ก็จะเป็นข่าวปลอมเช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องกดเข้าไปดูนะครับคือเรากดเข้าไปอาจจะพบว่าเป็นข่าวจริงแต่เนื้อหาจะไม่ใช่เป็นไปตามที่พาดหัวครับก็จะเป็นเรื่องเดิมๆแต่มีการเล่นคำพูดนะครับเอายอดเงินมาบวกลบกันให้เกิดเป็นข่าวใหม่ๆนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นแล้วก็ขอรณรงค์ครับอย่างแรกก่อนนะครับไม่ต้องหลงเชื่อว่าจะมีการยกเลิกหรือตัดเงินสวัสดิการสำหรับกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยอย่างที่2ก็อย่าไปหลงเชื่อคลิปที่บอกว่าจะได้ทันทีนะครับการปรับเพิ่มวงเงินนั้นนะครับก็ต้องรอปีหน้าเป็นอย่างน้อยนั่นเองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับมีข้อคำถามเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐขอให้ทุกท่านโทรไปที่เบอร์ 021092345 แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการเงินเด็กแรกเกิดสามารถติดต่อสอบถามได้ที่อบต.เทศบาลในพื้นที่นะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ